ตรวจการบ้านสลากกินแบ่งรัฐบาลครับประจำวันที่2มกราคม2568นะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับการตรวจการบ้านครับสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมาเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆ 2มกราคม2568นะครับ สำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเลขที่ออกก็คือนี่ตามนี้เลยนะครับ730209นะครับเลขหน้า3ตัวมี446แล้วก็065เลขท้าย3ตัวก็คือ376แล้ว297นะครับส่วนเลขท้าย2ตัวคือ51นะครับโอ้โหนะฮะ ก็ เลขที่ เข้านะครับเอาก่อนอื่นเลยเนี่ยคือเลขราศีเลขวันเกิดเนี่ยไม่เข้าเลยนะครับเลขราศีเลขวันเกิดไม่เข้านะครับไม่เข้าก็ต้องบอก กันตามตรงว่าไม่เข้านะครับ ส่วนเลขที่เข้านะครับก็คือเลขดาวเด่นจากราศีเลขดาวเด่นจากราศีเนี่ยนะครับเข้าในส่วนของเลข51นะครับ51คือเลขท้าย2ตัวนะครับเป็นเลขด้านล่างนะ เลขท้าย2ตัว51นะครับอันนี้มาตรง แล้วก็ส่วนเลข1เนี่ยมาตรงหลักเลยนะครับเลข1เนี่ยหมอแมนจัดไว้ด้านล่างนะหลักหน่วยข้างล่างนะครับแล้วก็เลขมาเนี่ย51นะปรากฏว่าเลข1เนี่ยมาตรงหลักเป๊ะเลยนะครับ เลขดาวเด่นจากราศีนะครับเข้าไปนะครับแล้วก็ เลขปิงปอง เลขปิงปองนี่นะให้ไป415นะครับปิงปองนะครับให้ที่ไหนครับปิงปองให้ที่นะครับสำหรับสมาชิก YouTube เดือนละ100บาทนะครับที่หมอแมนโปรโมทให้ทุกคลิปนะครับ ว่า พี่ๆเพื่อนๆสามารถที่จะ สนับสนุนการผลิตรายการได้นะครับผ่านทาง YouTube โดยการสมัครสมาชิก YouTube เดือนละ100บาท ก็จะได้เลขสูตรนำโชคและเลขปิงปองนะครับทุกวันที่1และวันที่16นะครับหรือว่าในงวดนี้ก็คือวันที่2นะแล้วก็วันที่17นะมกรานะครับ ก็ให้ไปนะ415ปรากฏว่ามา51นี่เบิกฤกษ์เลยเลขปิงปองนะครับปิงปองเข้า51นะครับเลขด้านล่างเนาะ แล้วก็ ที่มาอีกชุดหนึ่งก็คือเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเลขเด่นประจำวันเนี่ยหมอแมนก็จะให้ เป็นเลขเด่นไว้ลอยๆ5ตัวนะครับให้สมาชิกในกลุ่มนี้ก็คือมีทั้งกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะที่เสียค่าเข้า555บาท นะครับแล้วก็ มีกลุ่มที่เข้าฟรีด้วยนะครับ กลุ่มนี้นะครับก็จะให้เลขเด่นประจำวันทุกวันนะเน้นว่าทุกวันแล้วสามารถนำไปเล่นได้ทุกหวยนะครับเลขเด่นประจำวันนี้ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะเป็นหวยไทยนะครับสามารถนำไปเล่นได้ทุกหวยแล้วแต่ท่านเลยแต่ปรากฏว่าวันนี้เลขเด่นประจำวันเนี่ยมา51นะมา51นะครับนะมาตรงพอดีเลยนะครับ ก็ มีพี่ๆบางส่วนที่ตามกันอยู่เลขเด่นประจำวันนะครับ ก็หวังว่าจะสุขสมหวังกันไปนะครับงวดนี้นะครับ โอ้เข้าน้อยนะต้องบอกว่าเข้าน้อยนะครับ บางท่านไปได้ในส่วนของเลขยามนำโชคนะครับเลขยามนำโชคหมอแมนให้ไปคือ576นะ576นะครับ แล้วก็คือชุดหลักเนี่ยมันไม่เข้าหรอกแต่ว่าชุดแผงมันจะเป็น214นะครับเพราะนั้น คนที่แผงเล่นแล้วก็จับโยงมันจะมีชุดหนึ่งที่เป็นเลข51นะครับเพราะนั้นเลขยามนำโชคเนี่ยเลข5เนี่ยมาตามนัดเลยนะส่วนเลข1เนี่ยจะเป็นชุดแผงถ้าใครแบบโยงและเล่นชุดแผงด้วยเนี่ยอ่ะก็อาจจะได้ นะครับแต่ว่า หมอแมนไม่มานั่งเคลมแล้วกันเพราะว่าเอาเน้นที่ว่าถ้าใคร ไม่ได้มาแผงเลขมาอะไรมันจะเยอะเนาะมันจะเยอะเกินไปนะครับ ก็เป็นว่าที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ เลขดาวเด่นจากราศี51นะครับแล้วก็เลขปิงปอง51นะเลขเด่นประจำวันแล้วแต่คนจะเล่น เลข ยามนำโชคแล้วแต่ ใครจะเลือกโยงนะครับถ้าโยงมันก็เข้านะถ้าไม่โยงนะมันก็ไม่เข้านะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับในงวดนี้นะเข้าน้อยไปหน่อยนะครับก็คือถ้าเลขราศีกับเลขวันเกิดเขาไม่เข้าเนี่ยเขาไม่มาเนี่ยก็ มันก็จะเข้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับเอาละว่ากันไปนะครับเพราะว่ามันเป็นวันที่2มกราด้วยนะมันก็จะแปลกๆหน่อยมันไม่ใช่วันที่1 เดี๋ยวเราค่อยลุ้นกันใหม่นะครับในงวดถัดไปแล้วกันในเรื่องของตัวเลขเนี่ยมันมีเข้ามีหลุดนะเรื่องตัวเลขก็ มันมีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะครับหมอแม่นเองเนี่ยก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะที่ไปเที่ยวนะไปซื้อลอตเตอรี่มาก็ไม่ใช่เลขนี้เลยนะครับเป็นเลข309อะไรนี่แหละเนาะ ดันลืมนะว่าตัวเองที่ขับรถไปเที่ยวเนี่ยภาคเหนือเนี่ยนะครับ ก็ขับรถเลขทะเบียน5115ไปเที่ยวนะครับโอ้โหเนี่ยนะเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาเห็นไหม นะครับอ่ะตามนั้นในเรื่องของตัวเลขเนี่ยมันจะมีประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็มีบางงวดก็เข้าเยอะๆบางงวดก็เข้าน้อยๆบางธรรมดานะเรื่องธรรมชาตินะครับอย่างน้อยๆก็ยังมีเข้าให้เห็นนะเลขดาวเด่นจากราศีมานะแล้วก็เลขปิงปองก็ยังมานะครับ สำหรับช่องทาง พี่ๆที่ถามกันว่าเข้ากลุ่มยังไงนะครับก็ทักแอดไลน์มาสอบถามกันนะครับก็มีกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะให้เข้านะครับอ่ะว่ากันไปลุ้นกันใหม่ในงวดหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ